โอเค โอ้โหวาย4ตัวยังไง อีแดงด้วย อุ้ย2,100เฮ้ย ไอ้เหี้ยครึ่งโอ้โห โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะกับ PNR27 นะครับทุกคน วันนี้จะพามาเล่นเกมของค่าย PG เหมือนเดิมเลยนะ มาอีกแล้วนะค่าย PG นะ เหมือนเดิมครับทุกคนครับ วันนี้มาจองหนึ่งฮะ โอ้โห ก็จากที่เล่นมาก็โอ้โห ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ วันนี้ก็เลยจะจัดอีกครับ มาจองอีก คือผมสายมาจองนะทุกคนนะ คือ ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันเล่นได้ดีอ่ะ มัน ก็เลยเอามาจัดมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกแล้วกันนะ ทุกคนมากับทุนน้อยๆเหมือนเดิมนะสำหรับผมนะสโลแกนเดิมนะทุนน้อยๆแต่ได้เยอะๆนะ ก็คือถ้าได้กำไรแล้วผมก็จะถอนเลยนะ ผมจะไม่รีรอนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ของผมนะ สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดไว้นะทุกคนนะ คอมเมนต์แรกที่ปักหมุดไว้นะ โอเคฮะ งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะ ทุน300นะวันนี้ เราจะมาเล่นที่ bet 5ก่อนนะ auto 30 จัดไป ขอดูซิว่า bet 5มันจะมาหรือเปล่านะ สำหรับเกมมาจองนะ ผมว่า เล่น bet สูงๆก็ดีนะ ไม่ใช่คือ bet สูงคือสำหรับผมประมาณ bet 10นะทุกคนนะ ก็แบบว่า มันก็จะคุ้มหน่อยนะ แต่ bet 5ถ้ามันไม่ combo จริงก็ไม่ค่อยได้นะทุกคนนะ โอเคฮะ โอ้โห bet 5ยังเกลือทุกคนนะ โอเค โอ้โห bet 5บาทได้ทีได้บาทเดียวโหทุกคน มา ลุ้นไปด้วยกันนะทุกคนฮะ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปโหเสียดายมากทุกคน ช่วงนี้ธุระบ่อยมาก13หมุนยังเกลืออยู่ทุกคนดูดิ โอ้โหมาจอง แต่ส่วนมากมาจองผมก็จะปั้น bet 5ก่อนนะ5เราไป10ไป20นะ แต่บางทีก็ bet 10ไปเลย เอาให้มันดูแล้วรู้ไปเลยนะ ทุนน้อยๆอย่างนี้ ผมยังไม่ค่อยปั้นทีละบาท2บาททุกคนมันเสียเวลา แต่ถ้าจังหวะที่มันได้มันก็ได้จริงๆนะ แต่ว่าส่วนมากผมจะไม่ค่อยเล่น bet 2บาท3บาทอะไรเงี้ย บาทอะไรเงี้ย มัน ไม่ค่อยถนัดนะทุกคนนะ ผมจะถนัด bet 5 bet 10ผมรู้สึกว่ามันได้เร็วดีนะ เสียก็เสียไปเลยได้ก็คือได้เลยอะไรประมาณนี้นะทุกคน โอเคฮะ อีก5หมุนสุดท้ายทุกคน ทุน300 bet 5แม่งอย่างเกลือ ไอเหลี่ยมมาอย่างงี้ดิวายช่อง3ยังไง เออ โอ้โห อีแดงจัดไปสวยโอ้วาย3ตัวทุกคน บึ้มง่อยโอ้โห2 1 2ถือว่าคุ้มนะทุกคนสวยว่ะ ยังงโมเรื่อยๆคูณ5นะ อุ้ย400โอเคเบ็ดสุดท้ายยังไง279มา โอเคมาหมุนสุดท้ายมาจะเพิ่มเบ็ดละ โอเคมาเราไปจัด bet 10เลย auto 30ไปอย่าไปรอ อ้าวเข้าฟรีไหม เข้าฟรีไหม เข้าฟรีไหม มา โอเคโอ้โห3ตัวเรียงสวยจัดไปมา combo ไปต่อ โอเค รู้เรื่องหมดเลย bet 10ต้อง bet 10เท่านั้นนะมาจอง <laughs> 12หมุนมา โอเคโอ้โหวาย4ตัวยังไงอีแดงด้วย อุ้ย2,100เฮ้ย ไอ้เหี้ยครึ่งโอ้โห สุดจัด โอ้โหทุกคนตุ้มเดียวรู้เรื่อง ไอ้เหี้ยฟรีเดียวอะ โอ้ย2,000ไม้เดียวรู้เรื่องโอ้โห สุดจัด 2,200ทุกคน เอาเรื่องจัดอะมาจอง โอ้โหผมบอกแล้วไม่ทำให้ผิดหวังจริงมาจองอะบอกเลย เฮ้ย โอเควาย2ตัวยังไงต่อ วาย2ตัวยังไงต่อสวย มา5ขีดมาโอ้โหทุกคน5ขีดไม่ลงว่ะ เฮ้ย2,800แล้วอะ ทุกคน เนี่ยคือกำไรผมบอกเลยนะ ได้แล้วเลิกคือได้ทุกคน อย่าไหลต่อนะครับ มาวาย2ตัวนี้ยังไง จัดมา มีตัวต่อไหม โอ้โห5ขีด มาหมุนสุดท้าย ยังไงโอ้โห ทุกคน ให้รอบเดียวตุ้มเดียวรู้เรื่อง 2,500 สำหรับฟรีนี้ สุดจัด ทุกคนผมมาเล่นให้เป็นแนวทางเฉยๆนะไม่แนะนำให้ทำตามนะแต่ว่าถ้าทุกคนสนใจจริงๆนะลิงก์ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะจ๊ะทุกคนโอเคฮะ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่ากลุ่มโบนัสไทม์นี่คืออะไรนะกลุ่มโบนัสไทม์นี่คือกลุ่มที่บอกช่วงเวลาเปอร์เซ็นต์เกมที่มันแตกเกมที่มันปังนะทุกคนว่าเกมไหนมาเกมไหนไม่มา มากี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ก็มีตั้งแต่เวลาเช้า บ่ายค่ำดึกนะทุกคน ก็จะอัปเดตให้ดูทุกวันนะครับทุกวัน ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะ เข้าไปคุยกันได้ในห้องแชทนะ สามารถมาแชร์ประสบการณ์ในการเล่นเกมได้เลยนะทุกคน รับรองนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ แต่ก็อาจจะไม่ให้ 100% นะทุกคนนะ แต่ก็พอเป็นแนวทางให้ทุกคนได้เล่นเกมได้นะทุกคนนะ โอเคฮะ 2,900 นะทุกคน โอ้โห สุดยอดเลยเข้าฟรีทีเดียวรู้เรื่อง bet 10นะ ถ้าเป็น bet 20มันจะเป็นยังไงทุกคน โอ้โห ตุ้มเดียว 2,000 เลยอะ สุดจัดอีเหลี่ยมมาไง สำหรับเด็กที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปีนะ ควรที่จะมีผู้ใหญ่มาให้คำแนะนำนะ ไม่ควรดูเพียงลำพังนะครับ คลิปของผมอาจจะมีคำไม่สุภาพหรือว่าพูดจาไม่สุภาพก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเลยกันนะครับ โอเคฮะ มา ยังไง โอ้โหทุกคน ผมว่าผมได้มาแล้ว เฮ้ย อีเหลี่ยมว่ะ มาดิ โอ้โห 480 สวยจัดดอกนี้ 3,300 แล้วจ้า ทุกคน bet 10นะเนี่ย อุ้ย เอาเรื่องว่ะ มาจองทุกคนวันนี้ ก็คือผมทุน 300 ได้ขนาดนี้ เป็นผมผมก็ต้องถอนนะ แต่คือถ้าอยากได้เป็นหลักหมื่นหลัก แสนก็ ถามว่าทำได้ไหมก็ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าผมจะทำได้ไหม คือก็อยากจะลองดูเหมือนกันนะ แต่ว่า ผมเอาแค่นี้แหละ <laughs> ได้น้อยดีกว่าแบบเสียนะ ไม่เป็นไรก็โหไม่น้อยทุกคนนะ ทุน 300 ได้ 3,000 ไม่น้อยนะทุกคน อีแดงมาไหม โอ้โหไม่มา ว้ายไต่แล้ว มา 3สุดท้ายผมจะพอนะ ผมจะจัดเบ็ด สูงๆให้ทุกคนดูสักเศษ 400 เนี่ย วันนี้ผมจะเอาแค่ 3,000 พอ ผมจะตัดเศษทิ้งออกเลย ขอดูว่ามันจะเข้าไหม เผื่อฟุกเข้านะทุกคนนะ <laughs> โอเคหมดแล้วมาเดี๋ยวเราไปเพิ่มเบ็ดกัน เอาเบ็ดสักเบ็ดยี่เนาะ เฮ้ยเบ็ด4ไปเลยไป เบ็ดยี่ก็ได้ไปเบ็ดยี่อ่ะ เทอร์โบไปเลยดีกว่า ไปแบบเร็วนะทุกคน เบ็ด4มันสูงกันไปเบ็ดยี่พออ่ะ มา โอเค ตัดเศษทิ้งไป แต่นี่คือผมเล่นเผื่อฟุกนะทุกคนนะ เผื่อฟุกแบบมาตุ้มเดียวอย่างเงี้ย 3,000 4,000 นี่โอ้โห โอเคมา คูณ5ไปดิ
椰汁儿
เดี๋ยวกดเองทุกคนนะ กดปัดเศษทิ้งไปเลยนะ เผื่อแบบฟุกเข้ามา โอ้โห คงไม่ฟุกอะทุกคน เหลือ100เดียว มา โอเค อีเหลี่ยมมา พอเด้งขึ้นเว้ย 5ขีดไม่เข้าช่องแรกอะ วาย2ตัวยังไง โอเค โอ้โห แบบนี้ได้พี8บาทนี้เหรอ โอเค ดอกนี้สวยนะ มา คูณ3ไหม อือหือ
五条。
โอเคทุกคนผมว่าน่าจะ ดูดได้แหละ ดูดได้แหละทุกคนผมว่าน่าจะดูดแล้ว โอเคเดี๋ยวตัดเศษทิ้งไปเลยนะทุกคนนะโอเค เอ้ยตัดอีก2 บาท <laughs> ตัดอีกตัดอีกตัดอีกเอาให้ได้3,000ถ้วนโอเคตัวเลขสวย โอเคครับทุกคนนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูต่อไปนะทุกคนนะ แล้วก็สำหรับวันนี้ผมว่าผมต้องพอแค่นี้นะทุกคนนะแบกทุนมา300 บาทแต่ได้มา 3,000 ก็ถือว่ากำไรทุกคนนะ ได้เท่ากับเอ้ยเลิกเท่ากับได้ทุกคนนะ คือผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยโลภเท่าไหร่นะทุกคนนะคือได้แบบ ทุน300ได้ 3,000 น่ะคือผมเอาแล้ว 2,000 ผมก็เอาแล้วนะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับทุกคน แล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะบ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำคลิปดีๆมาให้ทุกคนได้ดูอีกนะแต่เดี๋ยวอุบไว้ก่อนว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นเกมอะไร แต่น่าจะ ไม่ใช่มาจองนะ
没事，快点到了啥子？
<laughs> โอเคนะทุกคนนะโอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย